สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุ แล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยนะคะมีโอกาสได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายแล้วมีเจ้านายเป็นผู้หญิงมีหุ้นส่วนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าจะต้องติดต่อพบปะกับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงไพ่ใบนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเลยแหละนะคะไพ่ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์นะคะตัวเราจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคนที่เป็นผู้หญิงนะคะเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องน้อยใจถ้าเราเป็นคนโสดนะคะไพ่ใบนี้นะหมายถึงการได้พบเจอนะคะเนื้อคู่ที่ดีนะคะเป็นตัวแทนของคู่อุปถัมภ์ดวงใครจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะก็ไพ่ใบนี้แหละแต่ถ้าเรากำลังใช้ชีวิตครอบครัวอยู่นะคะไพ่ใบนี้คือการได้บุตรแล้วก็การตั้งครรภ์นะคะไพ่ใบนี้คือตัวแทนของดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์คือตัวแทนของความสวยความงามจะให้คุณสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของความสวยความงามผู้หญิงผู้หญิงทั้งหมดนะคะอาหารการกินเลือกสวนไร่นาการเกษตรทั้งหลายไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะไพ่หมายเลขห้าไพ่ใบนี้คือตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเรานั้นจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงแล้วก็จะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะเราอาจจะพบเจอคนที่มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิมีประสบการณ์ที่มากกว่าเราเข้ามาเสนอโอกาสหรือว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเราไพ่ใบนี้คือตัวแทนของความสำเร็จนะคะเมื่อไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระเนี่ยนะคะอยากจะ ให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธหาเวลาไปกราบไหว้นะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ตามที่เพื่อนๆนับถือและก็ศรัทธาขอพรจากพระองค์ท่านนะคะในสิ่งที่เรานั้นมุ่งมา่ปรารถนานะคะไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่เราปรารถนานั้นมีโอกาสที่จะเป็นจริงขึ้นมาได้ใครที่ทำนะคะหน่วย งานในหน่วยงานราชการสายอาชีพวิชาการครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะที่ดีมากกว่าเดิมหรือว่าเราอาจจะได้เงินเดือนเพิ่มก็ได้นะคะข้อสังเกตของไพ่ใบนี้ถ้าใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของธุรกิจสีเทาเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายเนี่ยนะคะดูแล้วไม่ค่อยจะให้คุณสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นนะคะแม่มดน้อยมองว่าตามพื้นดวงมีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะคือตัวแทนของโอกาสทางด้านเรื่องของการเงินในเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธกับแม่มดน้อยจะมีโชคทางด้านเรื่องของการเงินแต่โชคลาภนะคะทางด้านเรื่องของการเงินส่วนใหญ่นั้นนะคะจะมาจากน้ำพักน้ำแรงไพ่แปดเหรียญคือตัวแทนของคนที่ขยันเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นคนที่มีความสามารถนะคะหยิบจับงานได้มากกว่าหนึ่งงานนะคะบางคนอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงความชอบส่วนตัวงานอดิเรกให้เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะไพ่ใบนี้จักรวาลบอกว่าถ้าเราขยันนั้นนะคะเราจะไม่มีวันจนอย่างเด็ดขาดเดือนนี้เหมือนกับว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยนะคะจะได้รับโอกาสนะคะ จากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะนะคะเมื่อจักรวาลเปิดโอกาสให้กับเราแล้วเราก็จะต้องใช้ความสามารถนะคะในตัวของเราที่มีอยู่นะคะลงทุนลงมือทำนะคะแล้วเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะดวงชะตาใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่ามันติดมันขัดทำอะไรก็ไม่ค่อยจะราบรื่นชีวิตนะคะเผชิญอยู่แต่กับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าดวงชะตาพลิกพลิกฟื้นแล้วแหละนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาพลิกล็อกนะดวงชะตาพลิกฟื้นนะคะหมายถึงชีวิตที่มีอุปสรรคนะคะทำอะไรติดขัดนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างน่าจะราบรื่นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะดีนะคะแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ดีแบบก้าวกระโดดนะนะคะจะดีแบบนะคะค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นถ้าใครที่ทุกข์จนท้อจนบอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้ออดทนอีกนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงเรานั้นใกล้ที่จะพ้นเคราะห์กรรมแล้วนะคะเมื่อเคราะห์กรรมวิบากกรรมเบาบางลงนะคะสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาแต่อุปสรรคส่วนใหญ่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงเดือนนี้ ดูแล้วจะเกิดจากอารมณ์แล้วก็ความคิดของเราซะเป็นส่วนใหญ่นะคะหลายๆคนมีความรู้สึกไม่พึงพอใจกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเบื่อหน่ายผู้คนรอบข้างนะคะบางคนมีความรู้สึกว่าใครพูดอะไรก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยจะเข้าหูสักเท่าไหร่ใครทำอะไรก็ดูเหมือนขัดหูขัดตาไปหมดนะจะต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีๆแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำเจ็ดดาบแล้วก็สี่ถ้วยขึ้นมาหลายๆคนมีความรู้สึกกดดันภายในที่ทำงานเหมือนเราอยากจะหนีอยากจะหลบหลีกออกจากสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่มาในปัจจุบันแต่เหมือนกับยังไม่มีโอกาสแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมแต่ในเดือนนี้โอกาสมาแล้วนะรอประมาณในช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมเราอาจจะได้โอกาสจากคนที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีโชคลาภนะคะที่ได้จากผู้หญิงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในช่วงเดือนนี้แต่โชคลาภของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธส่วนใหญ่นะคะล้วนแล้วจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราทั้งสิ้นมีโอกาสหารายได้ได้จากหลายทางการค้าการขายคล่องตัวการเงินค่อนข้างจะคล่องตัวหลายๆคนมีโชคลาภนะคะในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะการกินข้าวในหน้านะคะ กินค่าคอมมิชชั่นกินเปอร์เซ็นต์นะคะมีโอกาสนะคะได้เงินก้อนโตนะคะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะคะได้เงินได้ทองมาแล้วก็อย่าลืมแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญด้วยนะคะการเรียนการศึกษามีความสำเร็จที่ดีการเดินทางนั้นไม่มีอะไรที่น่ากังวลแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถ้าใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรังมานานเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายนะคะเราก็จะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะเหมือนกับรักษาได้ถูกโรคหลายๆเดือนที่ผ่านมาผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธกับแม่มดน้อยส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะในเรื่องของสุขภาพนะให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนอาหารไม่ค่อยย่อยนะคะอาหารเป็นพิษนะคะทานอะไรก็จะต้องระมัดระวังให้มากสักนิดหนึ่งนะคะแต่ดูโดยรวมโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับทางด้านโรคภัยไข้เจ็บนะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงมากหรอกแต่ก็นะคะดูแลสุขภาพของเรานะคะอย่าประมาทเป็นดีที่สุดถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพอมีเวลานะคะแม่มดน้อยอยากจะแนะนำมาให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากให้ทำบุญนะคะกับวัดนะคะกับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะคะใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะหรือว่ากราบไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ไปปิดทองพระเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะชำระหนี้สงฆ์ก็ได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำทำบุญแล้วอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวสัมมาอาชีพเจ้าที่เจ้าทางนะคะรวมถึงตัวของเราเองด้วยคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะบุญกุศลนั้นจะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแม่มดน้อยมองว่าชีวิตคู่ของหลายๆคนนะคะดูแล้วเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่านะคะใกล้ที่จะอิ่มตัวแล้วแหละนะคะต่างฝ่ายต่างก็วุ่นๆอยู่กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนนะคะทำให้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยานั้นดูแล้วจะห่างๆกันไปบ้างแล้วนะคะ Makes the effort romantic feeling ขึ้นมาในจักรวาลบอกว่าอย่าลืมที่จะเติมความหวานให้กันและกันบ้างเราสามารถทำให้ชีวิตคู่ของเรานั้นดูใหม่เสมอได้ทุกๆวันนะคะโดยการพูดจาดีๆแก่กันบ้างเอาอกเอาใจกันบ้างใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของกันและกันบ้างไพ่สี่ถ้วยที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคู่ครองนะคะแต่ช่วงเดือนมีนาคมผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธหลายๆคนอาจจะต้องทำใจนะคะกับความเอาแต่ใจตัวเองความไม่มีเหตุผลของคู่ครองของเราสักนิดหนึ่งเพราะไพ่สี่ถ้วยนะคะดูเหมือนคู่ครองของเราในช่วงเดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนง่ายขึ้นขึ้นลงลงใครทำอะไรก็ดูเหมือนกับขัดหูขัดตาไปหมดใครพูดอะไรก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้าหูสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางคนมีคู่ครองที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกนะคะอาจจะขี้บ่นสักนิดนึงนะคะในเรื่องของชีวิตคู่ก็นะคะคงจะต้องใช้ในเรื่องของการปล่อยวาง ให้มากๆแล้วแหละนะคะแต่เดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยนะคะจะมีโชคที่เกิดจากผู้หญิงนะคะเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของเรานะคะเป็นลูกสาวของเรานะคะเป็นพี่เป็นน้องของเราก็ได้นะคะเราจะได้โชคลาภจากพวกเขาเหล่านั้น ไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการตั้งครรภ์การได้บุตรดังนั้นถ้าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของนะคะการตั้งครรภ์อยู่แม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนนี้มีข่าวดีนะคะในคำว่าชีวิตครอบครัวนะคะไพ่ราชินีถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของภาวะดราม่านะคะการทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่การคิดมากจนเกินไปแต่ในเดือนนี้นะดูแล้วนะคะภาวะเหล่านี้จะตกไปอยู่ที่ตัวคู่ครองของเราซะมากกว่านะคะการใช้ชีวิตคู่นั้นนะคะก็คงจะต้องนะคะทำใจกับตัวคู่ครองของเราสักนิดหนึ่งแล้วแหละในเดือนนี้นะคะต้องปล่อยเข้าไปสักเดือนแต่ถ้าใครนะคะที่ผ่านมามีคู่ครองที่ทำตัวนอกลู่นอกทางสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ไปดึงบุคคลที่สามนะคะให้เข้ามาแจมในชีวิตคู่เนี่ยแม่มดน้อยมองว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะไปไหนไม่รอดกลับมาตายรังนี่แหละนะคะก็อยู่ที่ตัวเราแล้วแหละว่าเรานั้นจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะหลายๆคนนะคะจะต้องอดทนแล้วก็ทำใจกับความเจ้าอารมณ์ความเอาแต่ใจของคนที่เรารักสักนิดหนึ่งแล้วแหละนะคะดูเหมือนนะคะคนรักในช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนง่ายนะคะใครพูดอะไรก็ดูเหมือนกับไม่เข้าหูใครทำอะไรก็ดูเหมือนขัดหูขัดตาไปหมดนะคะสี่ถ้วยเนี่ยนะคะเป็นภาวะถึงความรู้สึกที่เรียกว่านะคะเบื่อหน่ายไม่ได้ดังใจนะคะหรือว่าเขาอาจจะเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากเรามากจนเกินไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธบางส่วนเดินทางมาถึงจุดที่เราเรียกว่านะคะตกลงความรักของเรานั้นถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่านะคะหรือว่าถึงจุดที่เรียกว่ากำลังจะหมดโปรโมชั่นแล้วหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ได้หมดโปรโมชั่นหรอกนะคะแต่ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนั้นเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดวัดใจเป็นจุดที่นะคะต่างฝ่ายต่างก็แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของกันและกันออกมาแล้วนะคะแสดงออกถึงความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกันออกมาแล้วก็อยู่ที่ต่างฝ่ายต่างยอมรับกันและกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แม่มดน้อยมองว่าหลายๆคนได้เจอแล้วนะคะคนที่เป็นเนื้อคู่เพียงแต่ว่าเรานั้นจะสามารถก้าวผ่านจุดวัดใจไปได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเราสามารถก้าวผ่านจุดวัดใจไปได้แม่มดน้อยมองว่านะคะมีความสุขความสมหวังรอเราอยู่ในอนาคตนะคะเดือนนี้จักรวาลบอกว่าหาเวลานะคะเติมความหวานให้กันและกันบ้างนะคะเพราะดูว่าคู่รักบางคู่นั้นนะคะจะห่างๆกันไปเยอะแล้วนะคะคู่รักบางคู่ต่างฝ่ายต่างก็กลับไปคิดทบทวนแล้วแหละนะคะถามใจตัวของกันและกันแล้วว่าตกลงความสัมพันธ์ของเรานั้นควรจะไปต่อกันดีหรือเปล่านะคะ Make the effort กับ Romantic Feeling ขึ้นมาจักรวาลบอกว่าหาเวลาไปออกเดทกระชับความสัมพันธ์กันบ้างนะคะหาเวลาพูดคุยทำความเข้าใจกันบ้างนะคะหรือว่าท่องเที่ยวด้วยกันบ้างก็ได้จะทำให้นะคะความรักในช่วงเดือนนี้มีสีสันมากขึ้นด้วยนะคะแต่ถ้า นะคะใครก็ตามที่ไปเจอในเรื่องของนะคะรักซ้อนมือที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะแม่มดน้อยมองว่าให้เราใช้ในเรื่องของความหนักแน่นแล้วก็ความใจเย็นให้มากเพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะคู่กรณีของเราไปไหนไม่รอดหรอกนะคะก็จะกลับมาตายรังนี่แหละแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจักรวาลบอกว่าจะต้องอาศัยในเรื่องของนะคะความอดทนให้มากนะจะต้องก้าวผ่านนะคะจุดวัดใจนี้ไปได้นะคะผ่านพ้นปลายเดือนมีนาคมแม่มดน้อยมองว่าความรักของเพื่อนๆก็จะกลับมาหวานชื่นขึ้นอีกครั้ง สำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักหรือเปล่านะคะแม่มดน้อยมองตามพื้นดวงแล้วถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยสามารถทำสองสิ่งที่แม่มดน้อยจะกล่าวต่อไปนี้ได้เพื่อนๆมีโอกาสพบรักนะคะสิ่งแรกคือการเปิดใจไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยหมายถึงผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยบางส่วนเป็นคนที่ช่างเลือกพิถีพิถันในเรื่องของความรักไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะมีคนมาแอบรักแอบชอบเรานั่นแหละแต่เขาเหล่านั้นยังไม่ถูกใจยังไม่ตรงสเปคนะคะเรามักจะบอกกับตัวเราเองว่าไม่เป็นไรรออีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะอยู่เป็นโสดอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้ Make the effort กับไพ่แปดเหรียญขึ้นมาพร้อมกันในอย่างที่สองคือจะต้องอาศัยในเรื่องของความกล้าแล้วก็ความพยายามด้วยนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธบางส่วนของแม่มดน้อยเนี่ยกำลังแอบหลงรักใครเข้าสักคนหนึ่งแล้วไม่กล้าบอกใจหนึ่งก็อยากจะมีแฟนอยากจะ move on อยากจะบอกรักนั่นแหละแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวคำตอบกลัวเขาตอบปฏิเสธเรานะคะกลัวความผิดหวังอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ครั้งเก่านะคะที่ผ่านมาทำให้เรามีความรู้สึกสูญเสียความมั่นใจในตัวเองทำให้เรามีความรู้สึกเข็ดกลัวไม่กล้านะคะอะไรก็ตามที่มันพันในการเราเอาไว้ปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะดึงความกล้าดึงความมั่นใจในตัวของเราเองกลับคืนมาแม่มดน้อยอยากให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะมองความรักนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะอย่าคิดว่านะคะ การถูกปฏิเสธในเรื่องของความรักนั้นเป็นความล้มเหลวเป็นความผิดพลาดในชีวิตของเราแต่แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆมองว่านะคะการที่เราถูกปฏิเสธรักนั่นหมายถึงเราได้รับโอกาสกลับมานะคะเพื่อเราจะมอบโอกาสครั้งใหม่ให้กับใครบางคนที่พิเศษกว่าใช่กว่านะคะการที่เขานะคะตอบปฏิเสธเราก็ไม่ใช่ความผิดของเขาก็ไม่ใช่ความผิดของเราเพียงแต่ว่าใจของเราสองคนนั้นนะคะไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะคะเมื่อเราถูกปฏิเสธมาก็ไม่เป็นไรนะคะรับโอกาสของเรากลับมานะคะเราอาจจะเจอใครบางคนนะคะที่ใช่กว่าสำหรับเราก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกรักไปแล้วเกิดเราเปิดเผยความในใจไปแล้วเขานะคะตอบรับรักเรากลับมาล่ะนะคะอันนี้ก็คือของขวัญแล้วล่ะเอาละนะคะได้เวลา move on สักทีอะไรก็ตามที่มันพันธการเราเอาไว้ปลดล็อกนะคะในช่วงเดือนนี้เรามีโชคในเรื่องของความรักทั้งคุณผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยแหละนะคะไพ่ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์นะคะเธอคนนี้นะถึงแม้ว่าไม่ถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกว่านะคะการได้เธอคนนี้เข้ามาในชีวิตเรา นะคะเธอคนนี้คือของขวัญในชีวิตของเราเลยนะนะคะเธอคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจนะคะแม่มดน้อยมองว่าให้เวลานะคะเธอคนนี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะเธอคนนี้น่ะนะเป็นคนที่พิเศษสำหรับเราในวันข้างหน้านะแต่ถ้านะคะเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะเราอาจจะพบเจอนะคะคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราบางคนน่ะอาจจะมากกว่าเป็นสิบปียี่สิบปีไปเลยแหละ แต่ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นลักษณะของเนื้อคู่อุปถัมภ์นะดวงใครจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายก็คือไพ่ใบนี้แหละนะคะไม่ใช่ว่านะคะเขาอายุมากกว่าแล้วเราไปปิดโอกาสนะคนคนนี้เป็นคนที่มากไปด้วยประสบการณ์นะคะทั้งคุณวุฒิทั้งวัยวุฒิแล้วก็ประสบการณ์เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเรานะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีความอบอุ่นในหัวใจเวลาที่เราอยู่ด้วยแล้วเราก็จะมีความสบายอกสบายใจด้วยโอกาสพบรักในช่วงเดือนนี้เราอาจจะได้แม่สื่อนะคะที่เป็นผู้หญิงนะนะคะแนะนำคนรักมาให้กับเราก็ได้นะคะบางคนอาจจะนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งแล้วเกิดไปเจอคนรักระหว่างที่เราเดินทางก็ได้ก้าวถ้วยขึ้นมานะลองสังเกตดูนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้แต่เป็นลักษณะของคนที่เป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์นะคะคนคนนี้จะโดดเด่นไปตรงคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันจันทร์นะคะวันพุธแล้วก็วันศุกร์หรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะเป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกนะคะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ดังนั้นในเรื่องของความรักเปิดใจมากๆนะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ